สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เล่มที่ 2 กันค่ะ สำหรับเล่มที่ 2 มีทั้งหมด 15 บท คือบทที่ 16 ถึงบทที่ 30 เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่ 23 ห้องสมุดโรงเรียน กลางวันวันศุกร์ พอรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว พวกนักเรียนมักจะชวนกันไปขอยืมหนังสือที่ห้องสมุด เพื่อไปอ่านในวันเสาร์และอาทิตย์ ขณะนี้ห้องสมุดของโรงเรียนมีหนังสือครบบริบูรณ์ทุกประเภท ครูทำหน้าที่บรรณารักษ์เป็นคนอารมณ์ดี ช่วยแนะนำหนังสือต่างๆให้ และจำได้แม่นยำว่าเด็กกลุ่มไหนชอบหนังสือประเภทใด บางกลุ่มชอบเรื่องเครื่องยนต์กลไก บางกลุ่มชอบนิทานที่มีนางฟ้าหรือเทวาอารักษ์ บางกลุ่มชอบเรื่องฝึกสมองทดลองเชา แต่ส่วนใหญ่ก็ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือประเภทใด ย่อมมีอานิสงส์ให้ผู้อ่านมีความรู้มากขึ้น แต่เด็กนักเรียนยังเป็นผู้เยาว์ ครูทำหน้าที่บรรณารักษ์จึงเลือกหนังสือเข้าห้องสมุดอย่างพิถีพิถัน เพราะหนังสือบางเล่มก็เข้าทำนอง คุณอนันต์โทษมหันต์ต้องคอยระวังไม่ให้เป็นดาบสองคมมาทำลายนักเรียน ครูทำหน้าที่บรรณารักษ์เป็นคนช่างสังเกต รู้ว่าเด็กคนไหนอ่านหนังสืออย่างลวกๆ คนไหนอ่านอย่างพินิจพิเคราะห์ จนอาจคาดการณ์ได้ว่า เด็กคนไหนจะมีชีวิตรุ่งโรจน์ต่อไปภายหน้า ชูใจเลือกได้หนังสือนิทานเล่มหนึ่งชื่อกระต่ายน้อย เห็นเล่มไม่โตนักและมีรูปภาพสีสดสวยน่าดู จึงนั่งอ่านในใจดังนี้ ป่าดงพงไพรใหญ่กว้าง รกร้างสัมสัตว์อาศัย กลางพงดงละเมาะเหมาะใจ ฝูงกระต่ายน้อยใหญ่สำราญ แม่กระต่ายกายขาวราวปุยฝ้าย มีลูกชายชาญฉลาดอาจหาญ อยากเที่ยวในป่ามานาน วอนขานมารดาทุกวัน แม่ว่ายังเด็กเล็กนัก มิรู้จักป่าใหญ่ไพรสัน กลางเถื่อนเกลื่อนสัตว์หลากพัน ลูกยาจะพรั่นหวั่นใจ กระต่ายน้อยวิงวอนอ่อนหวาน จนมารดาอ่อนผ่อนให้ แต่งตัวลูกน้อยกรอยใจ ป่าใหญ่เจ้าไม่เคยทาง แม่เดินนำหน้าพาบุตร ห่วงสุดสายใจมิให้ห่าง กระต่ายน้อยเพลิดเพลินเดินทาง จากละเมาะเหยาะย่างกลางพนา ป่าสูงฝูงสัตว์น้อยใหญ่ ตื่นตาตื่นใจหนักหนา ไม้ดอกออกดอกดาษดา ผีเสื้อบินมาบินไป ชมนกชมไม้ชมสัตว์ จนพลัดกับแม่แลไหน ไม่เห็นเรียกหาเท่าไร ตกใจแทบสิ้นชีวา กระต่ายน้อยค่อยควบคุมสติ ดำริทางกลับคูหา เดินดุ่มสุ่มเที่ยวเปลี่ยวเอกา เข้าป่าลึกแสนแดนไกล บันดลได้ยินเสียงครวญ โหยหวนลั่นป่าหวาดไหว กระต่ายน้อยตื่นตระหนกตกใจ ดับกลัวฝืนใจไปพลัน แลเห็นราชสีห์ติดบ่วง พรานล่วงบ่วงรัดกระสัน รอบกายสัตว์หลายล้อมดูกัน ยิ้มเยาะเย้ยหยันลั่นพนา สนเท่เล่ใดจึงไต่ถาม เยาะหยามใยภัยใยหนา สัตว์ผองร้องตอบวาจา ราชสีห์อาทันควรตาย กระต่ายว่าถ้าแม้นสิ่งนี้ เลิกย่ำยีสัตว์ทั้งหลาย จะยอมอภัยให้คลาย บ่วงบาดรัดกายหรือไร สัมสัตว์ต่างพร้อมยอมตาม กระต่ายจึงถามสิงห์ใหญ่ แม้ท่านรอดชีวีไซ จะกลับตัวหรือไม่อย่างไรกัน ราชสีห์ดีใจให้สัญญา เราจักรักษาสัตว์มั่น กระต่ายน้อยกัดบ่วงขาดพลัน ฝูงสัตว์พากันสาธุการ ต่างจับระบำร่ำร้อง แซ่สองชมเชยเอ่ยขาน ป่านี้สิ้นทุกข์สุขสราน อันธพาลสูญสิ้นถิ่นเรา แม่กระต่ายรู้ความตามมา ลูกเอ๋ยช่างกล้าจริงหนาเจ้า การุณาปราณีดีไม่เบา ฝึกเอาไว้เถิดประเสริฐเอ่ย พอชูใจอ่านจบ มานีก็ถือหนังสือเล่มหนึ่ง หน้าปกเป็นภาพโลหะแกะเป็นรูปหงส์สีทองเข้ามาหาชูใจ มานีเหลือบเห็นหนังสือที่ชูใจถืออยู่จึงกระซิบถามว่า สนุกไหมจ๊ะ ชูใจพยักหน้าพลางกระซิบตอบว่า สนุกจ้า เป็นเรื่องของลูกกระต่ายช่วยให้ราชสีห์ชั่วช้าสามานกลับตัวประพฤติดี แล้วก็สั้นดีด้วย อ่านเดี๋ยวเดียวก็จบ เธอได้หนังสืออะไรมา มานีชูหนังสือให้ดูแล้วกระซิบว่า พิพิธภัณฑ์นกจ้า มีรูปนกเกือบทุกเผ่าพันธุ์ และมีคำอธิบายสั้นๆ น่าสนใจดี ฉันเลยขอยืมไปอ่านที่บ้าน เธอรีบไปหาหนังสือที่จะขอยืมสิ ฉันจะนั่งอ่านเรื่องกระต่ายน้อยรออยู่ที่นี่ ชูใจส่งหนังสือให้มานีแล้วรีบลุกไปหาหนังสือ เขาเห็นหนังสือรายปักเล่มหนึ่ง ปกเป็นรูปพระปรางหลายองค์ สอดสีสลับงดงามมาก ชื่อกิตติศัพท์ไทย ชูใจสนใจจึงขอยืมจากครูทำหน้าที่บรรณารักษ์ เขาเหลือบมองหน้าปัดนาฬิกาเห็นเข็มบอกเวลาจวนจะเข้าเรียนแล้ว จึงรีบชวนมานีกลับเข้าห้องเรียน เธออ่านเรื่องกระต่ายน้อยจบหรือเปล่า ชูใจถาม มานีพยักหน้า สั้นนิดเดียวสนุกดีนะ ฉันเคยอ่านนิทานอีสปเรื่องราชสีห์กับหนู หนูช่วยกัดบ่วงให้ราชสีห์แต่เรื่องนี้กระต่ายกัดบ่วงให้ราชสีห์แปลกดี เจ้ากระต่ายน้อยมีน้ำใจเมตตาการุณดีนะเธอนะ ชูใจพยักหน้ารับ พอดีจันทรเดินกระโผกกระเพกมาหาพลางต่อว่า ฉันตามหาเธอเสียเหงื่อโซมเลย แล้วเขาส่งถุงกระดาษให้มานีกับชูใจคนละถุง ฉันเก็บมะขามป้อมมาฝากเธอ รสของมันอมเปรี้ยวอมฝาด แต่เวลาดื่มน้ำแล้วหวานในคออร่อยดี มานีกับชูใจรับถุงมะขามป้อมพร้อมกับขอบใจจันทร จันทรพูดต่อไปว่า วันหลังฉันจะสอยมะขามเทศมาฝากเธออีก ที่ข้างบ้านของฉันมีอยู่หลายต้น มานีกับชูใจรู้สึกตื้นตันใจจนพูดไม่ออก ได้แต่กล่าวขอบใจจันทร